งานนี้มีถกกันสนั่นค่ะ เฟซบุ๊ค แตงโม ทำไมมีการเคลื่อนไหว ทำแฟนคลับบางส่วนคาดหวังว่าแตงโมยังอยู่ค่ะ สนั่นค่ะ แตงโมเคลื่อนไหว ทำแฟนคลับบางส่วนคาดหวัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการนะคะ กับการจากไปของสาวแตงโมนิดาค่ะ และที่หลายคนนั้นติดตามก็คือยังคงเป็นประเด็นการเสียชีวิตของเธอ ที่ต้องบอกว่ายังคงเป็นปริศนาอยู่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่งานนี้นะคะทำเอาหลายคนเองค่ะก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเธอ แต่งานนี้ก็คงต้องรอติดตามค่ะว่าเกิดจากประเด็นอะไรก็คงต้องรอกันค่ะ